สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้อง โอ้โห หิมะตกแต่เช้าเลย เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะ เป็นตานอนคักพี่น้อง เช้าๆ ของประเทศฟินแลนด์เนาะพี่น้อง หิมะตกแต่เช้าเลย งามอีหลี ตอนนี้ติดลบ 6 องศาเด้อพี่น้อง ถ้าติดลบ 6 องศาส่วนมากสิบ่ค่อยหนาวเนาะจ้ะ ถ้าหิมะตก ถ้าหิมะตกนี่คือสิบ่หนาว แต่ถ้ามื้อใดหิมะบ่ตก จะหนาวมากเป็นพิเศษ โอ้โห เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เช้าๆ หลังจากตื่นนอน <laughs> พ้อกันคลิปหน้านะจ้า